ลิน พี่ไม่แน่ใจฆ่าตัวตายนะ เราไม่ต้องเลิกกันได้ไหมอะ
เลิกยุ่งกับหลินได้ยังอ่ะ
ลิน ลิน ลิน
เลิกยุ่งกับหลินได้ยัง มาละ
เป็นไงอะ ไม่เคลียร์ก่อนเหรอ
หนูว่าหลินไม่ไหวแล้วอะ หนูว่าหลินพอ ไปได้ยังอ่ะหนูหนูไม่อยากยุ่งแล้ว
หลินจะไม่เคลียร์แล้วเหรอ
หนูไม่โอเคอะ
ใจเย็นก่อน
หนูว่าแม่ง ไม่เท่านี้พี่ก๊อฟ
เดี๋ยวออกจากคุกแล้วอ่ะอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกอะ
กูอยากไป เขาค้อว่ะ อยากไปที่ที่ ครอบครัวเราเคยไปด้วยกันเนี่ย
อยากขอพูด คำคำหนึ่ง
แล้วกับเราอ่ะก๊อฟรู้สึกไงอ่ะ
อยู่เต็มหัวใจ
ตั้งแต่ที่ก๊อฟเข้ามาในชีวิตเราอ่ะ มันคุ้มค่าที่สุดแล้วอ่ะ
เคยใคร ฉันจะอยู่ หรือตาย มันก็ไม่
เราคิดว่า
เสียดาย
เราน่าจะรักอาร์ตตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออะ
ภูมิใจ ที่ได้รัก